The Truth เจาะลึกจริง
ปักธงค้านบัตรสองใบส่งเสริมซื้อเสียงเปิดทางทักษิณกลับมาใหญ่จับตาสวโหวตค่ะจากที่รัฐสภาจะมีการประชุมร่วมเพื่อลงมติร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งในวาระสามวันที่ สิบ กันยายนหลังจากผ่านการเห็นชอบวาระสองไปแล้วนั้นทั้งนี้ค่ะหลายฝ่ายก็จับตาว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราดังกล่าวจะได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภาในการลงมติวาระสามเพราะนอกจากมีเสียงสนับสนุนจากสองพรรคใหญ่อย่างพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยรวมไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ให้การสนับสนุนเรื่องการแก้กติกากลับมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบแล้วยังมีเสียงสนับสนุนจากสวเกิน แปดสิบสี่ เสียงที่พร้อมลงมติให้ความเห็นชอบเช่นกันค่ะสำหรับการลงมติวาระสามสมาชิกรัฐสภาต้องให้ความเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งหรือ สามร้อยหกสิบเจ็ด เสียงจากจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่มีทั้งหมดขณะนี้ เจ็ดร้อยสามสิบสาม คนโดยต้องมีเสียงสวให้ความเห็นชอบเกิน หนึ่งในสาม หรือ แปดสิบสี่ คนด้วยซึ่งในการลงมติวาระสองมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ที่ผ่านมาสวมีมติเห็นชอบทั้งสองมาตราเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงหากย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาในการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรกในระหว่างการประชุมรัฐสภาที่มีทั้งหมด สิบสาม ฉบับตั้งแต่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคพลังประชารัฐ หนึ่ง ฉบับ พรรคเพื่อไทยและพรรคฝ่ายค้าน สี่ ฉบับและพรรคร่วมรัฐบาล สาม พรรคอีก แปด ฉบับการลงมติในยติแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญทั้ง สิบสาม ฉบับ สสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและสวได้ลงมติไปในแนวทางเดียวกับมติวิปของฝ่ายตัวเองโดยสวทุกคนลงมติไม่รับหลักการหรืองดออกเสียงในร่างที่หนึ่งของพรรคพลังประชารัฐไปในทางเดียวกันทั้งหมดส่วนร่างอื่นๆเสียงสวลงมติไม่รับหลักการและงดออกเสียงเป็นส่วนใหญ่มีออกเสียงรับหลักการแทรกเพียงบางส่วนเท่านั้นขณะที่ร่างที่ สิบสาม ซึ่งเป็นร่างของพรรคร่วมรัฐบาลเกี่ยวกับการใช้บัตรเลือกตั้งสองบัตรสวลงมติรับหลักการโดยพร้อมเพรียงกันเกือบทุกคนมีเพียงสวส่วนน้อยที่ลงมติงดออกเสียงอาทินายคำนูนสิทธิสมาน นายเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ นางดวงพรรอดพยา คุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ และพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร ที่ลงมติไม่เห็นด้วยร่างพรรคร่วมรัฐบาลแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด ระบบเลือกตั้งสสใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ รับหลักการ ห้าห้าสอง สส ส มร้อยสี่สิบสอง สว สองร้อยสิบ คะแนนไม่รับหลักการ ยี่สิบสี่ คะแนน งดออกเสียง หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนน ไม่ลงคะแนน ศูนย์ คะแนนค่ะ ซึ่งร่างที่ สิบสาม ที่เสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์เพียงร่างเดียวที่ได้รับเสียงรับหลักการเกินกึ่งหนึ่ง หรือ สามร้อยหกสิบเจ็ด เสียง จากจำนวนสมาชิก เจ็ดร้อยสามสิบสาม เสียง และได้รับความเห็นชอบจากสวไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่ของวุฒิสภา หรือ แปดสิบสี่ เสียง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมรัฐสภาได้มีมติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ในวาระที่สอง หลังจากคณะกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จ สาระสำคัญของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ อยู่ที่การรื้อระบบเลือกตั้งสส โดยหวนกลับไปใช้ระบบเดียวกับรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา แปดสิบสาม ที่เดิมให้สภาผู้แทนราษฎร ประกอบด้วยสมาชิก ห้าร้อย คน แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และให้ใช้บัตรเลือกตั้ง หนึ่ง ใบ มีการแก้ใหม่ให้สภาผู้แทนราษฎร ประกอบด้วยสมาชิก ห้าร้อย คน แบ่งเป็นสสแบบแบ่งเขต สี่ร้อย คน และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน และให้ใช้บัตรเลือกตั้ง สอง ใบ ซึ่งในการผ่านวาระสอง ต้องอาศัยเสียงข้างมากของรัฐสภา หรือ สามร้อยหกสิบหก เสียง จากสมาชิกรัฐสภาทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสอง เสียง สส สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง และสว สองร้อยห้าสิบ เสียง ในการลงมติเห็นชอบเป็นรายมาตราปรากฏว่า รัฐสภาผ่านวาระสอง ก่อนกลับมาลงมติเห็นชอบ ไม่เห็นชอบ ทั้งฉบับในวันที่ สิบ กันยายนนี้ค่ะ หากดูที่พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช สวที่อภิปรายสนับสนุนการปรับจำนวนสสใหม่ เป็นสสแบบแบ่งเขต สสบัญชีรายชื่อจำนวน สี่ร้อย ต่อ หนึ่งร้อย และกลับไปใช้ใบเลือกตั้ง สอง ใบ โดยให้เหตุผลว่าในการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ใช้แบบบัตรเลือกตั้งใบเดียวมีปัญหามาก ขณะที่นายวันชัยสอนสิริ สวอีกรายที่ได้อภิปรายไปอีกทางว่าการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบทำให้พรรคใหญ่กินรวบ ได้คะแนนแบบเบ็ดเสร็จสุดโต่ง ได้สสแบบก้าวกระโดด มีสสพึงมีได้เกินจริง รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีข้อบกพร่องจึงแก้ แต่กำลังย้อนรอยใช้สิ่งที่บกพร่อง อย่างไรก็ตามยอมรับว่าระบบบัตรใบเดียวมีข้อบกพร่อง เพราะเป็นระบบมัดมือชก ไม่ตรงความต้องการของประชาชน จึงเสนอให้นำข้อดีรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาผสมกัน เลือกคนที่รักและพรรคที่ชอบ โดยเสรีเป็นธรรม นั่นเองค่ะจึงต้องจับตาว่าการโหวตวาระสามจะผ่านแบบฉลุยที่คว่ำล้มกระดานกันอีก เพราะต้องไม่ลืมปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งยวดนั่นก็คือจำนวนมือของสวที่ต้องมีอย่างน้อย แปดสิบสี่ เสียง ซึ่งหากดูการลงมติในวาระหนึ่งและสองก็ดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ แต่อย่าลืมอีกนะคะว่ายังมีสวส่วนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดรวมพลังกันบางคน บางส่วนเปลี่ยนใจไม่เอาด้วยกับบัตรสองใบ อย่างที่บิ๊กเยิ้มพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร สวเพื่อนเตรียมทหาร สิบสอง รุ่นเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ความวิตกกังวลไว้กับการกลับมาของเผด็จการรัฐสภาค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเสียงที่ชวนให้คิดกับการใช้บัตรเลือกตั้งสองใบ อาจเป็นการส่งเสริมให้มีการซื้อเสียงอย่างมโหฬาร อย่างที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนหรือไม่ ที่สำคัญว่ากันว่าการแก้รัฐธรรมนูญด้วยโจทย์นี้ เสมือนเปิดทางพรรคเพื่อไทยได้กลับมายิ่งใหญ่ และยังพลอยทำให้อดีตนายกทักษิณมีความหวังอาจได้กลับมาอย่างเท่ๆด้วยล่ะค่ะ
อันนี้เป็นสินค้าจากชุมชนนะครับ ทิศทางไทยเป็นสื่อกลางนำเอาผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ จากชุมชนมาถึงมือผู้ที่ติดตามข่าวสารของสถาบันครับ เราช่วยกันเป็นอีกหนึ่งแรงครับ ท่านดูคลิปของทิศทางไทยนะครับ ดูไปได้ความรู้และก็อย่าลืมครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าถั่วกาลาแป ถั่วเสือซ่อนลาย และก็ถั่วลายเสือนะครับ อิ่มอร่อย ขอบคุณครับ